สวัสดีครับ ผมนายมูฮัมหมัด ตาเฟต มาสกา ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ สถานที่ทำงานคือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจอเบาะ อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส สังกัดอบจ.นราธิวาส ภารกิจหลักคือเป็น นจพ.ดูแลผู้พิการทั้งสองคน คือ 1. นางสาวมาซิโตะ สมุดอ สังกัดบริษัทอินเตอร์ลิงก์เทเลคอม จำกัดมหาชน 2. นางสาวซาบาริยะห์ ปาดอมะ สังกัดบริษัท KPMG ภูมิชัยสอบบัญชี ภารกิจของแต่ละคน 1. ดูแลความสะอาดภายในและภายนอกรพ.สต. 2. ดูแลการคัดกรองผู้รับบริการ เช่น ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง วัดรอบเอว วัดความดัน เจาะน้ำตาล และก็ซักประวัติ 4. บันทึกข้อมูลผู้รับบริการ 5. ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการจัดยาและเขียนใบนัดคนไข้ 6. มีการติดตามเยี่ยมบ้าน ในปีนี้คนพิการมีการอบรมเรื่อง การคัดกรองมะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก การติดตามภาวะโภชนาการในเด็ก การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในคนไข้ความดันเบาหวาน และการดูแลผู้สูงอายุในชุมชน ก่อนผู้พิการจะมาทำงานที่รพ.สต. รพ.สต.ขาดเจ้าหน้าที่หรือลูกจ้างในส่วนการดูแลในตรงนี้ หลังจากที่ผู้พิการมาทำงานทำให้เจ้าหน้าที่ลดภาระมากขึ้นนะครับ คุณค่าที่ทำให้รพ.สต. คือมีประสิทธิภาพในการจัดการข้อมูลมากขึ้น และการติดตามคนไข้ในหมู่บ้านมากขึ้น และก็ทำให้รพ.สต.ได้รู้ว่าการเข้าใจเข้าถึงการพัฒนาทำให้รพ.สต.มีประสิทธิภาพในการดูแลคนไข้มากยิ่งขึ้นครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมาซิโต สมุดอ พิการทางการเคลื่อนไหว ตำแหน่งพนักงานบริการทั่วไป ก่อนมีงานทำชีวิตดิฉันค่อนข้างลำบาก อาศัยอยู่กับพ่อสองคน ซึ่งพ่อก็อายุ 80 กว่าปีแล้ว รายได้หลักมาจากเบี้ยเลี้ยงผู้สูงอายุ และก็เบี้ยเลี้ยงผู้พิการ บางเดือนก็ไม่พอใช้ อาศัยอยู่บ้านหลังเก่าๆ สภาพทรุดโทรม เวลาฝนตกหลังคาจะรั่ว พื้นที่เปียก จะอยู่ไม่ได้ แต่ก็ดิฉันรู้จักคำว่าอดทนและก็สู้ สู้ หลังมีงานทำดิฉันได้มีโอกาสเข้าร่วมกับหลาย ๆ หน่วยงาน มีความมั่นคงทางการเงินและชีวิต สามารถวางแผนการเงินเก็บออมทุกเดือน คุณค่าที่ได้รับจากการทำงาน มีความภาคภูมิใจในตัวเองที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ขอขอบคุณบริษัทอินเตอร์ลิงค์เทเลคอมจำกัดมหาชน ที่สนับสนุนและให้โอกาสดิฉันได้มีงานทำ ดิฉันหวังว่าจะทำงานอย่างเต็มที่กับสิ่งที่ได้รับมอบหมาย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวซาบาริยา ปะดอมะ ความพิการทางการเคลื่อนไหว ตำแหน่งพนักงานบริการทั่วไป ก่อนมีงานทำ ดิฉันเป็นคนที่ลำบากคนหนึ่ง เพราะดิฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว มีลูกสองคน ดิฉันเป็นเสาหลักของครอบครัว ดิฉันต้องส่งลูกเรียนหนังสือ เพราะที่บ้านฐานะลำบากเหมือนกัน เพราะดิฉันทำงานหาเช้ากินค่ำค่ะ หลังมีงานทำขอบคุณสำหรับการเรียนรู้ และประสบการณ์ใหม่ๆ มากมายทั้งนอกสถานที่หรือในสถานที่ได้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่มากมาย และได้ดูแลครอบครัว และได้ส่งลูกๆเรียนหนังสืออีกด้วยค่ะ คุณค่าที่ได้รับจากการทำงานสามารถนำความรู้ที่ได้จากการทำงานนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ขอขอบคุณบริษัท KPMG ภูมิชัยสอบบัญชี ที่ให้โอกาสดิฉันได้มีงานทำ หวังอย่างยิ่งว่าดิฉันจะทำงานอย่างเต็มที่กับสิ่งที่ได้รับมอบหมายค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ